อันนี้สิยำลูกชิ้นปลาค่ะ ใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่ต้นหอมใบขึ้นฉ่าย ใส่แตงกวานะคะ เอาแตงกวาเป็นผัก ลืมเปิดไฟอากาศเป็นมืดๆฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ สิปรุงน้ำยำก่อนเนาะค่ะจั่งค่อยสิเอามายำลูกชิ้นปลา น้ำยำนี่สิใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ชูรสหน่อย เพราะว่าบ่ใส่น้ำกระเทียมดอง เวลายำบ่เคยใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ สิใส่แต่น้ำปลาชูรส แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ บ้านนี้ชอบกินเปรี้ยวก็สิใส่บักนาวหลาย หลายเติบพุ่นล่ะค่ะ นาว 3-4 ลูกพุ่นละเวลายำทีนึง ใส่ทั้งพริกซอยแล้วก็พริกตำเลยค่ะ นี่คือพริกตำสิเอามาใส่นี่คือพริกตำ ตำปรุงรสน้ำรส น้ำยำได้แล้วจึงสิใส่พริกค่ะ เพราะว่ารสชาตินี่พอดีแล้วถึงเอาพริกใส่นะคะ เพื่อว่าเราบ่ต้องมาชิมอีกนะคะ ใส่แต่พริกอย่างเดียว พริกตำมันก็สิมีสีสันเนาะค่ะถ้าเราบ่ตำมันก็บ่มีสีสันถ้าตำแล้วมันพริกสิมีสีสัน สิออกแดงๆจังซี่ค่ะ ถ้าเราปรุงแล้ว ถ้ารสชาติมันบ่เผ็ดเราก็ใส่พริกซอยลงไปอีก เพื่อว่าสำหรับคนที่กินเผ็ดเนาะค่ะอันนี้รสชาติเราปรุงได้แล้วเนาะค่ะ น้ำตาลชูรสหน่อยเพราะว่าเป็นเมนูยำเนาะมันต้องมีชูรสอยู่แล้วแหละ ใส่แตงเข้าไป ชอบกินแตงกินผักบ้านนี้เวลายำเนาะค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปคลุกเคล้าเพราะว่าเฮาซอยไว้ เตรียมไว้แล้วเฮาก็เอาแค่น้ำยำนี่มาเทลงเนาะค่ะ นี่คือน้ำยำ ใส่น้ำยำเข้าไป คลุกเข้าแล้วก็สิได้ประมาณนี้ค่ะยำลูกชิ้นถ้าเราไปซื้อกินนี่เขาเจ้าสิยำใส่อันนั้นเนาะ ใส่เห็ดหูหนูขาวแล้วก็ใส่ ใส่กะหล่ำแต่ว่าเฮาบ่ใส่กะหล่ำเฮามาใส่แตงกวาแทนแล้วก็ ต้นหอมขึ้นฉ่ายแล้วก็หอมใหญ่เนาะค่ะอันนี้รสชาตินี่คือเฮาปรุงน้ำยำแล้วเนาะค่ะเฮาจังมาคลุกเคล้า น้ำยำก็สิได้ประมาณนี้ แต่ถ้าบ่เผ็ดเฮาก็ใส่พริกซอยเข้าไปสำหรับผู้ที่กินเผ็ด คือใส่พริกซอยเข้าไปนี่ค่ะ เสริมเพราะว่าผู้ที่กินเผ็ด เวลาเขากินยำนี่เขาชอบแบบรสจัดจ้านเนาะเฮาก็ใส่พริกซอยเข้าไปนี่ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเพราะว่าน้ำยำปรุงแล้วเรียบร้อย เวลายำบ่เคยใส่กระเทียมดองค่ะเพราะว่าน้ำกระเทียมดองมายำแล้วบ่ชอบ ชอบยำแบบนี้ทุกอย่างถ้ายำแบบนี้เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดน้ำยำค่ะ ว่าเฮ็ดน้ำยำแบบใดให้รสแซ่บโดยที่บ่ต้องพึ่งน้ำกระเทียมดองเลยค่ะ ไม่ได้คุยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปน้ำยำสำหรับยำทุกอย่าง ให้ดูว่าเราไม่ต้องไปพึ่ง น้ำกระเทียมดอง อันนี้เวลาเราไปยำอยู่ไสเนาะค่ะเขาเจ้ากินเขาเจ้าติดใจว่ายำแซ่บ ทั้งๆที่เฮาบ่ได้ใส่หยังมากมันก็มีธรรมดามันก็ต้องใส่ผงนัวหรือว่าชูรสอยู่แล้วยำเนาะค่ะส่วนส้มตำหรือว่ายำ แต่ว่าการปรุงน้ำยำอ่ะ ก็บ่ฮู้คือกันค่ะไปยำอยู่ไสเขาเจ้ากินก็ว่าแซ่บ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาเฮ็ดน้ำยำให้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็กินยำลูกชิ้นนำกันไปก่อนเนาะค่ะอันนี้ปรุงแล้วเนาะค่ะนี่รสชาติ แซ่บนัว เผ็ดอยู่เด้ค่ะเพราะว่าเราใส่พริกตำแล้วก็พริกซอยเผ็ด ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำลูกชิ้นปลาแซ่บๆนัวๆคือเก่าจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะขอบคุณหลายๆผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เสียงก็แหบแหบค่ะส่ำนี้ละค่ะจบคลิปแค่นี้ละเสียงบ่ดีเนาะค่ะ ฟังไปสิรำคาญขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ